สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับในวันนี้เราจะมาดูไพ่ราหูทักษามหายุคกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากในคลิปที่แล้วได้ทำรีวิวหน้าไพ่ไปแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาดูในรายละเอียดนะครับว่าส่วนประกอบต่างๆที่อยู่บนหน้าไพ่ราหูทักษามหายุคนั้นมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับซึ่งไพ่ทักษามหายุคชุดนี้นะครับมีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ใบนะครับเราจะมาดูทีละใบนะครับว่าประกอบด้วยพระคาถาอะไรแล้วแต่ละพระคาถานั้นเป็นรูปภาพยังไงนะครับดูกันเลยนะครับ สำหรับไพ่ชุดนี้นะครับก็จะ มีลักษณะเป็นคาถาที่ใช้ในการพยากรณ์ ในเรื่องของทักษามหายุคนะครับแต่จะพิเศษกว่าสำหรับอื่นๆก็คือจะเป็นรูปภาพประกอบนะครับให้ง่ายขึ้นสำหรับบางคนบางท่านอาจจะไม่ชำนาญในเรื่องของทักษามหายุคก็จะใช้วิธีการดูรูปภาพเป็นการพยากรณ์ แบบการดูไพ่ออราเคิลได้นะครับ ข้างบนไพ่นะครับก็จะมีลักษณะของตัวเลขกำกับนะครับเป็นลำดับของไพ่แต่ละใบนะครับแล้วก็จะมีพระคาถานะครับหรือว่าคำ ที่ใช้ในไพ่ใบนั้นนะครับซึ่งเป็นพระคาถาที่ใช้ในการพยากรณ์ทักษามหายุคนั่นเองนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรูปของพระราหูนะครับแล้วก็จะมีคาถากำกับที่เกี่ยวกับพระราหูก็คือตัสสะอสุรินโทเสว โพธิสัตโตสัมมาสัมพุทโธอนาคเตนะครับจะเหมือนกันทุกใบนะครับที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลำดับที่หนึ่งนะครับ พระคาถาก็คือคำว่าบริวารนะครับ ก็จะมีรูปรูปของโลกนะครับแล้วก็จะมีผู้คนนก แมวสุนัขต้นไม้หญ้า ใบไม้เด็กนะครับก็เหมือนกับบริวารที่รายล้อมอยู่นะครับ ต่อมา อายุนะครับใบที่สองอายุก็จะเหมือนกับว่ามีคนที่ไปหาหมอนะครับเพราะว่าอายุนี้ก็จะสื่อถึงด้านสุขภาพด้วยนะครับ เป็นผู้ชายสูงวัยอยู่กับพยาบาลนะครับ ใบที่สาม เดชนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปของนักกีฬานะครับที่ได้ถ้วยนะครับ ได้ถ้วยรางวัลก็น่าจะหมายถึงความสำเร็จนะครับที่ได้รับนะครับ ใบที่สี่สีรูปของ พระภิกษุบิณฑบาตนะครับแล้วก็มี คนรอใส่บาตรอยู่สองคนนะครับ มูละเป็นรูปของปราสาทขอมนะครับ อุตสาหะก็จะเป็นรูปของคนใช้แรงงานนะครับ กำลังแบกหาม งานที่เขาทำอยู่นะครับลำดับที่หก ลำดับที่เจ็ดมนตรีนะครับเป็นรูปของหญิงสาวมี สิ่งที่ตกแต่งไปด้วยเปลวไฟอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีรูปของ คนผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับ ลำดับที่แปด กาลกินีนะครับรูปของ แจกันดอกไม้ที่แตกร้าวนะครับน้ำรั่วออกมานะครับ ใบที่เก้าสุภะนะครับพระภิกษุเหยียบอยู่บนโลกข้างหน้าคือพระพุทธรูป ใบที่สิบกัมมะ ก็คือการทำงานนะครับ สองคนนะครับผู้ชายสองคนกำลังทำงานอยู่ ใบที่สิบเอ็ดลาภะนะครับ เหมือนกับรับเงินรับโชคนะครับ ใบที่สิบสองวิบัตินะครับอุกาบาตพุ่งชนโลก ใบที่สิบสามสมบัติ หีบสมบัตินั่นเอง ใบที่สิบสี่วิชานะครับก็จะเป็นรูปหญิงสาวกำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับ ใบที่สิบห้า อำนาจนะครับเหมือนกับการแต่งตั้งนะครับ ใบที่สิบหกปัญญานะครับเป็นรูปของเทียนที่จุดไฟนะครับ ใบที่สิบเจ็ดตนุนะครับ หญิงสาวหันหน้ามาแล้วก็มีหน้ากากอยู่ในมือด้วย ใบที่สิบแปด กระดุมพระนะครับก็คือทรัพย์สินเงินทอง ใบที่สิบเก้า สหัชชะนะครับเหมือนกับว่ากำลังเขียนจดหมายแล้วก็มีนกพิราบบินไปนะครับเหมือนกับการติดต่อสื่อสารอะไรอยู่นะครับ ใบที่ยี่สิบ พันธุนะครับก็จะเป็นเรื่องบ้านครอบครัวบ้านเรือนนะครับ ใบที่ยี่สิบเอ็ด ปุตตะนะครับเป็นรูปของพระพุทธเจ้าน้อยนะครับ ใบที่ยี่สิบสองอรินะครับเหมือนกับหญิงสาวกับสุนัขจิ้งจอกนะครับมีเปลวไฟกำลังลุกไหม้อยู่นะครับ ใบที่ยี่สิบสาม ปัตตนินะครับก็คือคู่ครองนะครับเหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวกำลังกอดกันอยู่ ยี่สิบสี่ มรณะนะครับเป็นรูปของสุสานนะครับ ยี่สิบห้าชาตินะครับเหมือนกับคนกำลังถือไข่มังกรอยู่ ยี่สิบหกภพนะครับ จะเหมือนกับภพภูมิต่างๆนะครับ ยี่สิบเจ็ดทนังนะครับเหมือนกับคนชายหญิงยื่นสิ่งของให้กันนะครับ ยี่สิบแปดปีตานะครับเหมือนกับรูปของพระราชานะครับนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็มีโลกอยู่ข้างล่างนะครับ ยี่สิบเก้ามาตานะครับก็คือความเป็นแม่นะครับแม่กับลูก ใบที่สามสิบ เคหานะครับดูแล้วก็น่าจะเป็นงานวิวาห์นะครับ ใบที่สามสิบเอ็ด ลูกขานะครับเหมือนกับคนกำลังมาถวายสิ่งของกับลูกขเทวดา ใบที่สามสิบสอง ยานังนะครับอัศวินขี่ม้า ใบที่สามสิบสามวาสนานะครับก็เหมือนกับรอใส่บาตรพระอยู่นะครับ ใบที่สามสิบสี่ทานนะครับเหมือนกับว่ากำลังให้ทานนะครับพระราชากำลังให้ทาน ใบที่สามสิบห้าศีลนะครับเป็นน่าจะเป็นรูปของพระมาลัยปวดสัตว์นรกนั่นเองนะครับ ใบที่สามสิบหก เนกขัมมะนะครับเหมือนกับว่ามีพระพุทธเจ้าลงมาโปรดนั่นเองนะครับ ใบที่สามสิบเจ็ดสัจจะนะครับลักษณะก็เหมือนกับรูปองค์พระพุทธเจ้าแล้วก็มีนาคราชมีผู้คนต่างๆอยู่รายล้อมดอกบัวอยู่ตรงกลาง ใบที่สามสิบแปด วิริยะนะครับเหมือนกับการภาคเพียรของพระภิกษุที่แสวงหาความสำมักผลนิพพานนะครับ ต่อไปใบที่สามสิบเก้าขันตินะครับเหมือนกับการรออะไรบางอย่างอยู่ท่ามกลางทะเลนะครับไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ ใบที่สี่สิบอธิษฐานนะครับหญิงสาวกำลังตั้งจิตอธิษฐานนะครับ สี่สิบเอ็ดนะครับ ทาริโทนะครับรูปของชูชกกำลังจูงมือนางอมิตานะครับ ใบที่ สี่สิบสองนะครับมหัทธโนนะครับเหมือนกับการเฉลิมฉลองอะไรนะครับดูแล้วเหมือนกับดิสนีย์ออสเตรเลียเลยแล้วก็มีดอกไม้ไฟนะครับ ใบที่สี่สิบสามโจโลนะครับผู้ร้ายโดนตำรวจจับ ใบที่สี่สิบสี่ภูมิปาโลนะครับดูเหมือนเป็นภาพของเจดีย์เจเวดากองนะครับ ใบที่สี่สิบห้าเทสา เทสาตรีนะครับ เหมือนกับการซื้อขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเลยนะครับ ใบที่สี่สิบหกเทวีนะครับก็เป็นรูปของเทวีนั่นเองนะครับ ต่อไปใบที่ สี่สิบเจ็ดเพชฌฆาตนะครับการประหารตัดคอนะครับ ใบที่ สี่สิบแปดนะครับราชานะครับดูเหมือนคนกำลังกินอิ่มเลยนะครับ ใบที่ สี่สิบเก้านะครับ ทุกขตะนะครับเหมือนกับความทุกข์อยู่ในนรกการพิพากษาของพญายมราชนะครับ ห้าสิบ กัมมะนะครับ ก็เหมือนกับการทำงาน ใบที่ ห้าสิบเอ็ดละโภคานะครับเหมือนกับพระสังกัจจายนะครับนั่งอยู่บนกองทองนะครับ ใบต่อไปใบที่ ห้าสิบสองนะครับ พระคาถาก็คือ กรุนะครับ ก็ยืนอยู่เหมือนคนยืนอยู่หลังลูกกรงนะครับ ต่อไปใบที่ห้าสิบสาม อามาตย์นะครับเหมือนผู้ชายยืนอยู่นะครับชี้นิ้วขึ้นบนฟ้าแล้วก็กำอะไรอยู่ในมือมีเสือสองตัวด้วย ต่อไปราชครูใบที่ห้าสิบสี่นะครับราชครูพระฤาษีนะครับ ต่อไปใบที่ห้าสิบห้าขุนพลนะครับเหมือนกับอัศวินกำลังควบม้าเลยนะครับ ใบที่ห้าสิบหกสมณะนะครับรูปของพระพุทธเจ้า ห้าสิบเจ็ดนะครับรูปของพระอาทิตย์ธาตุลมนะครับ ห้าสิบแปด พระจันทร์ธาตุดินนะครับ ห้าสิบเก้าพระอังคารธาตุลมนะครับ หกสิบพระพุทธธาตุน้ำ หกสิบเอ็ด พระฤหัสบดีธาตุดิน หกสิบสอง พระศุกร์ธาตุน้ำ หกสิบสามเป็นรูปของพระเสาร์ธาตุไฟ หกสิบสี่นะครับ พระราหูธาตุลม หกสิบห้าพระเกศอากาศธาตุ หกสิบหก ชวดธาตุไฟนะครับ หกสิบเจ็ดนะครับปีฉลูนะครับปีนักษัตร อ่าก็คือลักษณะของวัวนั่นเองนะครับ หกสิบแปดนะครับปีขานธาตุลม หกสิบเก้าปีเถาะธาตุน้ำ เจ็ดสิบปีมะโรงธาตุดิน เจ็ดสิบเอ็ดปีมะเสงธาตุน้ำ เจ็ดสิบสองปีมะเมียธาตุไฟ เจ็ดสิบสามปีมะเมียธาตุลม เจ็ดสิบสี่ปีวอกธาตุไฟ เจ็ดสิบห้า ปีละกาธาตุดิน เจ็ดสิบหก ปีจอธาตุลม เจ็ดสิบเจ็ด ปีกุลธาตุน้ำ เจ็ดสิบแปด ดีถีนะครับเป็นรูปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และใบสุดท้ายเจ็ดสิบเก้าดาวทิพย์นะครับเป็นรูปของดวงดาวนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าไพ่นะครับและรายละเอียดบนหน้าไพ่ทั้งเจ็ดสิบเก้าใบนะครับของไพ่พระราหูมหาทักษายุคชุดนี้นะครับท่านที่สนใจก็เห็นมีจำหน่ายใน Shopee ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ